ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเจอกันต่อในข้อที่ ห้า นะครับ ข้อนี้ก็ชิวๆครับ สบายๆ แต่ก็มีอะไรให้ดูสักหน่อยนึง เพราะว่ามันเป็น rod นะครับ เป็น rod ที่เป็น uniform smooth ครับ ทุกท่านครับ ที่โชว์อยู่ใน fig นี้ ถูกนะครับ subjected ถูกกระทำโดยแรงครับผม และก็เป็น couple moment อยู่นี่นะ สี่พัน นิวตันเมตร และก็แรง สามร้อย นิวตัน ถ้า rod ตัวนี้ถูก support by smooth wall ครับ อยู่นี่เด้อ wall นะครับ ที่จุด A และก็ บี ซี เนี่ยนะครับ เป็น top แล้วก็ bottom roller determine ครับ determine the reaction at the those support นะครับ โดยไม่คิด โดยไม่คิดนะครับ น้ำหนักของตัว rod ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเค ไอ้แท่งเนียนเนียนตัวนี้ครับ ถูกวิ่งเข้าไปใน roller ที่กลิ้งกลิ้งอยู่นั่น ประเด็นที่สำคัญคือไอ้ roller ตัวนี้มันมี support อยู่ทั้งหมด สอง แบบ คือถ้าไอ้ก้านนี้นะครับ ไอ้ก้านนี้จะ shift ออกไปทางด้านนี้ ก็คงมี support ต้านทานการเคลื่อนที่ไว้ที่จุดสัมผัส เพราะก็เป็น smooth ครับ smooth มีแค่จุดสัมผัสที่เชื่อมกันเท่านั้นที่มีแรง reaction support ที่เป็น support แต่ถ้าเกิดครับ ไอ้แท่งนี้พยายามวิ่งลงไปด้านล่างที่ support C ก็คงมีต้านทานไว้นะครับ ที่ A ก็มี ไอ้ที่ B ก็มีเหมือนกัน ในลักษณะดังกล่าว คือไม่ให้วิ่งลงมาด้านล่าง ยังไงก็ตามครับ เวลาเขียน Free Body Diagram ออกมาเราก็คงเขียนออกมาในลักษณะ ในลักษณะที่ดูกันง่ายๆ แต่ว่าแต่ว่านะครับ แต่ว่าก็กำหนดมาครับว่าจะเอาในลักษณะไหน แต่ถ้าเครื่องหมายคำนวณออกมาแล้วเป็นลบ ก็แสดงว่าวัตถุของเรานั้นแรงที่เรากำหนดมานั้นครับ แรงที่กำหนดมานั้น ชั่งนะครับกับทิศทางกันจากที่เราเขียนใน Free Body Diagram สวยงามครับ สวยงามเหลือเกิน ทุกท่านครับ ไปดูที่จุด A ครับ ผมขอเขียนอนุญาตแยกเป็นนะครับ นี่เป็นจุด C นะครับ นี่เป็นจุด B นะครับ และนี่คงเป็นจุด A ครับ จุด A กับจุด B ห่างกันอยู่ สอง เมตรครับ จุด A กับจุด B ห่างกันอยู่ สอง เมตร และที่จุด A นั้นความสัมพันธ์ของเขาก็คือว่าที่จุด A มันเป็น smooth นะครับ เป็น smooth wall นะครับ เป็น smooth wall แสดงว่าก็จะมีแรงนะครับ มีแรง reaction เนื่องจาก support ที่ point A นั้นไปกระทำในลักษณะที่ตั้งฉากกัน เลยกลายเป็น เอ เอ็กซ์ ครับ ได้เป็น เอ เอ็กซ์ ไปดูที่จุด B ครับ ที่จุด B นั้นก็คงมีลักษณะคล้ายๆกัน อาจจะมีอยู่ สอง แบบไม่ต้านทานการเคลื่อนที่ support reaction support อย่างนี้ ก็ป้องกันการเคลื่อนที่ในลักษณะที่เป็นผิวสัมผัสอยู่ด้านล่าง ก็เลยมองว่า โอ้ ขอกำหนดให้เป็นอยู่ด้านล่างก่อนแล้วกันครับ อยู่ด้านล่างก่อนแล้วกัน ให้กลายเป็น support ที่ B นะครับ support ที่ B เขียนเป็น B prime แล้วกันนะครับ B prime แล้วกันเนาะ นะครับเป็น B prime แล้วกัน อ่ะ บี วาย prime นะครับ บี วาย prime โอเคครับทุกท่านครับอย่าลืมนะครับว่าไอ้มุมที่อยู่ตรงฐานนี่ที่เขากำหนดมานี่คือสามสิบองศานะครับสามสิบองศา บี วาย อ่ะ B B B นี่คือจุด B นะครับ ไปดูกันต่อครับไปดูกันที่จุด C ครับไปดูกันที่จุด C ว่ามีอะไร ไอ้ที่จุด C นั้นก็คงเหมือนกันละครับขอดูสักหน่อยนึงว่าคงเป็น ซี วาย prime ครับมันไม่อยู่จุด Y ตกๆเนาะผมก็เลยขออนุญาตเขียนเป็น Y prime แล้วกันเพื่อได้กลับไปเช็คในตัวหนังสือไอ้ตรงหนังสือนั้นนะครับจะได้คิดกันง่ายๆนะครับจะได้มองเห็นกันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นสามสิบองศาสามสิบองศานะครับสามสิบองศาแล้วก็มีแรงที่กระทำหน้าจุดปลายอีกนะครับเป็นสามร้อยนะครับสามร้อยนิวตันสามร้อยนิวตันก็อย่าลืมเด้อนะครับอย่าลืมมุมนะครับโปรดอย่าลืมมุมเขียนให้ครบครับเขียนให้ครบและก็ใส่ระยะทางครับทุกท่านครับทยอยทยอยใส่ระยะทางนี้เป็นสองเมตรและตัวนี้ก็เป็นสี่เมตรครับสี่เมตรโอ้เขียนตัวหนังสือสวยจริงๆนะครับ อ่ะและก็มีโมเมนต์นะครับ couple moment อยู่ตรงกลางอีกนะครับมีขนาดเท่ากับสี่ร้อยไอ้ สี่พัน นิวตันเมตรครบแล้วครับครบแล้วนะครับเอาละตั้งแกนสักหน่อยนึงจะได้รู้ว่าต้นไหนทำไมถึงใช้เป็น y prime โดยปกติแล้วนะครับโดยปกติแล้วเราคงตั้งเป็นแกน x กับแกน y คราวนี้ไอ้แกน x กับแกน y นั้นโจทย์บอกมานะครับมันทำมุมกันสามสิบองศาก็เลยตั้งแกนใหม่เป็น y prime กับ x prime เพื่อจะใช้ในรูปแบบที่ไปห้อยอยู่ในตัวที่เป็นนะครับตัวที่เป็นตัวแปรของเราง่ายๆสบายๆครับผมง่ายๆสบายๆเขียนเป็น reference ให้สักหน่อยหนึ่งนะครับเท่านั้นก็พอครับแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับการคำนวณนะครับแค่นี้ก็พอแล้วทุกท่านครับผมเลยไปกันต่อครับว่าเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเป็นสมดุลเราก็คงพิจารณากันต่อละครับ ผมขออนุญาตแตกแรงในในสมการเลยนะครับไม่แตกแรงในรูปเนาะเนื่องจากรูปมันค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจะดูสับสนกันต่อไป ทุกท่าน เลยไปกันต่อครับว่าพอเราไปดูในลักษณะอย่างนี้แล้วครับไปดูในลักษณะซิกมา เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากันกับศูนย์ครับทุกท่านเราก็เริ่มกันเลยครับซิกมา เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากันกับศูนย์มีแรงอะไรบ้างที่ไปทางแนว เอฟ เอ็กซ์ เราก็จะเริ่มครับเริ่มกันไปต่อมาเราก็คงจะเป็นในลักษณะครับลักษณะการแตกแรงครับการแตกแรงเข้าแกน x และก็เข้าแกน y ของไอตัว เอฟ ซี วาย prime กับ F เอ้ยกับแรง บี วาย prime ที่ support แน่นอนล่ะครับคงมีจุด เอ เอ็กซ์ ที่วิ่งออกไปในลักษณะนี้เป็นทิศทางเป็นลบ ก็จะมี x y coordinate system ที่เรามีนะครับก็จะกลายเป็นครับทุกท่านกลายเป็น c y prime sin สามสิบองศาครับแล้วก็ไปบวกครับกับ Y prime นะครับ B by prime นะครับ sin ครับ สามสิบ องศา ลบกับ เอ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากันกับศูนย์ให้เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สองครับก็คงเป็นแรงชี้ขึ้นเป็นบวกซิกมา เอฟ วาย มีค่าเท่ากันกับศูนย์แตกแรงออกมาครับทุกท่านในแนวแกน y นั่นก็มีอยู่สามร้อยครับมีอยู่สามร้อยนะครับแตกแรงออกมาครับในแนวแกน y นั้นแตกแรงมาก็จะกลายเป็นนะครับก็จะกลายเป็น cy นะครับ cy cos สามสิบ อันนี้ก็เป็น b sub y prime cos สามสิบนะครับเลยกลายออกมาครับเป็นลบสามร้อยครับลบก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 ับ cy prime cos สามสิบ องศาและก็ลบกับ by prime cos สามสิบ องศานะครับและก็มีค่าเท่ากันกับศูนย์ครับให้เป็นสมการที่สองครับ อีกสมการหนึ่งที่มีก็คือเป็นสมการโมเมนต์ครับเป็นสมการโมเมนต์เราก็จะเลือกหาเป็นสมการโมเมนต์รอบจุด A ครับทุกท่านครับโดยสมการโมเมนต์รอบจุด A นั้นก็จะทำการแบบคิดแบบสบายๆก็เลยบอกมาว่าเป็นซิกมาโมเมนต์รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับศูนย์พิจารณาดีนะครับว่าเราจะใช้เป็น ซี วาย ใช้เป็น บี วาย เลยเนื่องจากพอคิดที่จุด A แล้วเราจะเอาระยะทางจากแนวแรงถึงจุด A ระยะทางจากแนวแรงถึงจุด A จะได้ง่ายต่อการคำนวณ B Y prime ก็ห่างจากจุด A ลักษณะตั้งฉากอยู่สองเมตรแนวแรง Line of Action ซี วาย prime ก็ห่างจากจุด A อยู่หกนะครับสี่บวกสองสำหรับไอตัวสามสิบ สามร้อยนิวตันนั้นก็จะมีแค่สามร้อยนิวตัน cos สามสิบห่างจากจุด A อยู่แปดนะครับและไอตัวสามร้อยไซน์สามสิบนั้นพอแตกแรงเข้ามามันจะเข้าไปอยู่ในแกนมันก็เลยทำให้นะครับทำให้ไอจุด A prime นั้นมีค่านะครับผ่าน line of action ผ่านไปที่จุด A เลยไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์รอบจุด A นั่นเองเอาละครับทุกท่านครับก็เลยไปกันต่อครับไปกันต่อไปกันต่อเราก็เลยออกมาเป็นโมเมนต์รอบจุด A นั้นเป็นลบ B นะครับลบ B prime นะครับมีค่าคูณอยู่ห่างจากจุด A สองเมตรให้ทิศทวนเข็มเป็นบวกนะครับทิศทวนเข็มเป็นบวกโอเคครับไอ้นี่ก่อให้เกิดการหมุนตามเข็มไอ้นี่ตามเข็มไอ้นี่ทวนอยู่ตัวเดียวเนาะเหมือนเดิมครับไปกันต่อครับเลยกลายไปบวกครับไปบวกกับไอ้ตัวนี้นะครับ B เสร็จก็มี couple moment อยู่นี่ทำให้หมุนในลักษณะที่เป็นทวนเข็มนาฬิกาเลยกลายไปบวก สี่พัน ครับแล้วก็ไปลบกับ ซี วาย ห่างตัวนี้อยู่หกนะครับแล้วก็ไป บวกครับกับสามร้อยครับกับสามร้อยกับสามร้อย cos สามสิบ สามร้อย cos สามสิบแล้วก็ระยะห่างนั้นเป็นแปดมีค่าเท่ากันกับศูนย์ครับให้เป็นสมการที่สามก็ปรากฏว่าครับถ้าเราแก้สมการนั้นแก้สมการที่สองกับสมการที่สามนะครับทุกท่านน่าจะพอแก้ได้นะมันสิบนาทีแล้วนะครับลองหยุดกดหยุด stop แล้วก็แก้สมการดูก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะว่าตัวนี้จะจะพาดูอีกสักเล็กน้อยนะครับเราจะได้ออกมาว่าครับเป็น บี วาย นี้ออกมามีค่าเท่ากันกับลบ หนึ่งพัน นะครับลบ หนึ่งพัน หรือมีค่าเท่ากับลบหนึ่งกิโลนิวตันไอตัว ซี วาย prime นี้มีค่าเท่ากันกับครับ หนึ่งสามสี่หกจุดสี่ นิวตันนะครับหรือมีค่าเท่ากันกับ หนึ่งจุดสามห้า กิโลนิวตันนั่นหมายความว่าแท้จริงแล้วไอตัว บี วาย นั้นก็จะมีทิศตรงข้ามกันกับที่เรา กับที่เรากำหนดนะครับมีทิศตรงข้ามเรากับที่เรากำหนดมาในตัวแรกเพราะว่าค่าของทิศทางนั้นจะสะท้อนออกมาจากที่เราใช้ในการวิเคราะห์ก็ไม่ต้องมีปัญหานะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล ได้ค่าออกมาแล้วครับได้ค่าออกมาแล้ว ก็ค่าไอตัว บี วาย prime กับตัว ซี วาย prime นั่นไปแทนในสมการที่หนึ่งนะครับพอแทนในสมการที่หนึ่งตัวนี้ก็กลายเป็น หนึ่งสามสี่จุดหกสี่ นั่นไปคูณอยู่กับไซน์สามสิบองศาและก็ไปบวกครับตัว บี วาย คือลบ หนึ่งพัน นะครับเนาะลบ หนึ่งพัน เพราะตัวนี้สมการของเราเซตให้ตัว บี วาย นี้มันมีทิศทางนี้นะครับเราเขียนออกมาคำนวณมาเท่าไหร่ก็แทนค่าลงไปเป็นลบ หนึ่งพัน ไซน์สามสิบ องศาและก็ลบกับ เอ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากันกับศูนย์ทุกท่านก็ได้ออกมาว่าครับดังนั้นครับดังนั้นดังนั้นไอตัว เอ เอ็กซ์ ก็เลยจะมีค่าเท่ากับกดหยุด stop ก่อนนะนะครับมันอ่ากดหยุด stop ก่อนนะครับคนไหนยังยังทำไม่เสร็จนะครับ เอ เอ็กซ์ ของเราเลยมีค่าเท่ากับ หนึ่งเจ็ดสาม นิวตันครับทุกท่านครับก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ข้อนี้ก็อยากให้โชว์ว่าไอ้ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกังวลนะว่าเราจะกำหนดทิศทางของแรงถูกต้องหรือเปล่ากำหนดถูกก็ดีครับแต่ถ้ากำหนดผิดนั้นเดี๋ยวไอ้ตัวที่เราคำนวณออกมานั้นจะมีเครื่องหมายลบสะท้อนออกไปเองครับว่าที่คุณกำหนดนั้นมันผิดทิศทางคุณต้องกลับทิศให้เขาสักเล็กน้อยเพื่อคำตอบที่สมบูรณ์โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับข้อนี้นะครับพอเป็นน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มอร่อยอร่อยให้เราได้ชมกันเอาละครับก็สำหรับตัวที่เป็น smooth ก็อย่าลืมนะครับว่าไอตัว support ที่เกิดขึ้นนั้นตัว support ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในลักษณะที่เป็นผิวสัมผัสและไปลักษณะที่ตั้งฉากกับผิวที่เขาสัมผัสกันนะครับตั้งฉากกับผิวที่เขาสัมผัสกันตั้งฉากกับผิวที่เขาสัมผัสกัน ส่วนทิศทางของตัว reaction นะครับ support reaction ที่เรากำหนดนั้นจะถูกหรือผิดอย่างไร ก็ค่อยไปดูในสมการ สมการก็มี sigma fx เท่ากับศูนย์ sigma fy เท่ากับศูนย์และก็ sigma moment มีค่าเท่ากันกับศูนย์และไปเจอกันในข้อที่หกกันต่อครับทุกท่านครับ ค่อยดูค่อยๆเช็คไป YouTube มันกดหยุด stop ได้นะครับ ค่อยๆดูไปทีละตัวนะครับว่าตัวเลขนั้นถ้าไม่เข้าใจนะครับว่ามันมาจากไหน ไหนๆก็เสียเวลามาดูแล้วครับ ก็เสียเวลาดูตัวเลขสักเล็กน้อย จะได้มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นเนาะนะครับ ก็ไปเจอกันในข้อที่หกกันต่อนะครับเผื่อใครยังพอมีเวลานะครับ เจอกันครับ